สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับคุณศรีอยู่เลาสัตย์นะครับก็เป็นสุภาพสตรีปัจจุบันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชาวนาไทยของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเรามาดูถึงการดูแลสุขภาพของคุณศรีอยู่นะครับว่ามีเทคนิคการดูแลสุขภาพอย่างไรปัจจุบันนี้สวยเช้งวับเลยนะครับในชุดไทยนะฮะสวัสดีครับคุณศรีอยู่ครับ
สวัสดีค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าแต่ก่อนนั้นเป็นยังไงถึงหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพทราบว่าก่อนนั้นโอ้โหชีวิตแทบเอาตัวไม่รอดเลยเป็นอะไรฮะ
ก็ ดิฉันได้เป็นครอบครัวพลัดถิ่นมาจากจังหวัดพะเยาอะค่ะพอดีได้มาคลอดลูกหลงที่นี่เมื่อหนึ่งมกราคมสี่สามพอดี การคลอดสมัยใหม่ซึ่งเป็นหมอที่ทันสมัยนะคะเพราะว่าสองคนนั้นคลอดที่โรงพยาบาลพะเยาคนแรกคนที่สองคลอดบนบ้านพ่อคลอดแบบแม่นาคไม่เป็นไร คนที่สามคลอดแบบหมอสมัยใหม่ซึ่งเขาบอกว่าเขาฉีดยาครอบจักรวาลให้พอเขาฉีดสักพักหนึ่งมือดิ้นมือจะสั่นสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊กแล้ว
โอ้
ปากมดลูกไม่เปิดปากมดลูกไม่เปิดแล้วเขาก็ใช้เข่าขึ้นกด
อืม
เข่ากดในการทำคลอดก็แสดงว่าตั้งแต่นั้นมาฉันขับรถไปคลอดดีๆนี่แหละ
อืม
จากที่ว่าคลอดแล้วว่าเดินไม่ได้เลย
อืม อืม
อ่าเขาสันนิษฐานบอกหมอนรองกระดูกปิ้นสามข้อแล้วก็เดินไม่ได้แล้วก็จากนั้น
อืม อืมอืม
เดินไม่ได้เลยก็ นั่งนานไม่ได้
ครับ
ยืนนานไม่ได้ยืนแป๊บเดียวจะชาลงขา
อืม อืม
ก้าวขาเวลาแบะขาไปซ้ายปุ๊บจะต้องหาที่พึ่งทันทีเอาตัวไม่รอดเลยคือแบบตอนนั้นจะอยู่จะไปเท่ากัน
อ๋อ
จากนั้นมาได้กินยาแก้ปวดมาตลอดไม่ได้ไปรักษาเลยไม่มีใครเลี้ยงลูกน้อยให้ จากนั้น ประมาณ พอลูกประมาณเกือบจะอยู่ปหนึ่งเนี่ยพอลูกว่าเออพอจะช่วยเหลือตัวเองบ้างบ้างแล้วคือแย่แล้วหัวเข่าบวมขนาดนี้
โอ้โห
เดินไม่ได้แบะขาไม่ได้ใช้ไม้ค้ำยันช่วยแล้วก็ไป ที่โรงพยาบาลศรีราชหมอโรงพยาบาลศรีราชเขาเอาไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ เขาบอกว่ากระดูกเชิงกรานอะงับข้อเบ้าข้างนี้
โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้เป็นพังผืดยึดหมดแล้วส่วนข้างข้างข้างขวานี่ร้าวแล้วหมอนรองกระดูกข้อสามสี่ห้าเขาบอกว่าปิ้น
อืม อืม
ที่เรานั่งนานไม่ได้สาเหตุที่นั่งรถทัวร์ไปนะคะจากอุตรดิตถ์ไป
โอ้โห
ประมาณถึงสักไม่ถึงนครสวรรค์มันเหมือนกับเอาตะปูแทงตรงก้นเรา
โอ้โหเจ็บปวดมาก
ทรมานนี่นะไม่มีอะไรเท่าเลยตอนนั้นไม่อยากจะอยู่เลยค่ะไม่อยากจะอยู่เลยก็คืออยากจะตายไปอย่างเดียว
อืม
จากนั้นก็มาฟังรายการทุกที่ถิ่นไทยของอาจารย์จัด ตั้งนานแล้วก็ที่ท้อแล้วอาจารย์รู้หรือเปล่าว่าตอนฟังนั่นน่ะเรายังไม่ได้ไปผ่าพอไปผ่ากลับมาหมอก็เอาเราไปสแกนดูแล้วปุ๊บปรากฏว่าหมอต้องผ่าตัดด่วนซึ่งผ่าตัดผ่านการส่องกล้องอ่าเมื่อปีห้าศูนย์
อืม
เจาะไปสามรูเหลาหัวกระดูกคุณหมอบอกว่าจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายอย่างต่ำประมาณแสนสองอยู่อุปกรณ์ตัวนี้เป็นไทเทเนียมเราเบิกไม่ได้นะ
อืม
อยู่ก็สองจิตสองใจว่าถ้าคุณหมอจะสั่งก็คือเราคิดว่าไม่อยากจะใส่ละใส่ได้แล้วก็เงินเราไม่มีให้ลูกน้อยเราเรียนละ งบประมาณเราหมดเพราะว่าลูกสองคนเราเรียนเพิ่งจบใหม่ๆก็ท้อก็บอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วหมอไหนๆฉันก็จะตายแล้วก็คือไม่อยากเปลี่ยนแล้ว ท้อเขาก็บอกเราบอกคุณจะต้องใช้ไม้ค้ำยันอย่างนี้ไปอย่างน้อยนะครับอาจจะตลอดชีวิตเพราะว่าอายุคุณขนาดนี้แล้วกระดูกงอกนี่หายากไม่ได้อีกแล้วจากนั้นก็มาฟังอาจารย์เอาคนมาสัมภาษณ์คนหนึ่งซึ่งเป็นคนนครสวรรค์เขาเป็นตรงหัวเข่า
อืม
เขาบอกว่าเขาจะผ่าตัดอีกสามเดือนเขาลองกินฮอร์โมนไข่แล้วเขาหายดิฉันมานั่งฟังตรงหน้าบ้าน
อืม อืม
เอ๊ะอยากกินก็เลยโทรไปหาอาจารย์โทรติดต่ออาจารย์โดยตรงไม่ได้โทรหาอาจารย์พัฒน์
อืม
อาจารย์อาจารย์พัฒน์สอนอยากกินด่วนยี่สิบเอ็ดวันเท่านั้นได้กินกินแล้วมันตอนแรกมันรู้สึกว่ามันจะกินยากพอสมควรตอนหลังมาก็ไหนๆตัวเองก็จะแย่แล้วเพราะว่าปีสี่หกหมอเอาไปดูว่าเราตกดินแรงไม่ได้มีปัญหาก็คือ
อืม อืม
มันมีภายในไม่ดีก็คือตับกับเต้านมเป็นจุดทั้งสองข้างค่ะอาจารย์
อืม
จากนั้นเราก็มาทำดีท็อกช่วย สามปีอาการเหล่านั้นดีขึ้นแล้วก็ประกอบกับพอได้กินฮอร์โมนไข่ขึ้นมา จากสายตามองไม่เห็นชัดเจน
อืม
มองไกลไม่ได้ เวลาถอดแว่นออกใบไม้มองมันเหมือนกับเอาสีไประบายผ้าไม่แยกใบให้เราเห็น
อืม เบลอ
เบลอหมดเลยคนยืนนี่ประมาณยี่สิบเมตรนี่จะไม่รู้ว่าเป็นใครเห็นแต่เป็นลูก
อืม
จากนั้นก็ปัจจุบันนี้นะคะพอเรากินฮอร์โมนไข่ขึ้นมาเนี่ยจากเป็นเลือดซีด
อืม
ตอนนั้นเป็นเลือดซีดด้วยเป็นเลือดซีดด้วยแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีพังผืดยึดตรงตรงตรงคอนี้ด้วย
อืม อืม
แล้วก็ช่วยบริหารไปด้วยแล้วก็อาการเหล่านั้นนะรู้สึกว่ามันจะ หาไม่ค่อยจะเจอ
อืม
จากที่เรายังไม่ได้กินฮอร์โมนไข่เราได้ตัดมดลูกไปก่อนวัยเข้าผ่าตัดเรานะ ได้ข่าวว่าหมอลืมเครื่องมือแพทย์ไปในท้องด้วย
อืม
สามวันสามคืนลืมเครื่องมือแพทย์ไปในท้องประมาณว่ามีผ้าก๊อซม้วนหนึ่งกับกรรไกร
โอ้โห
เราไม่รู้ตัวหรอกเราเพิ่ง
ทำไมโชคดีปานนั้น
เราเพิ่งไม่รู้เราเพิ่งมารู้ปีนี้เองเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่บางท่านที่เขาอยู่ในเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังแล้วก็สื่อสื่อที่มาทำข่าวเราเขาก็เลยมาบอกเขารู้ว่าเราไม่เอาเรื่องอะไรเขาแล้วก็มีถึงข่าวหมู่ช่องเจ็ดที่อาจารย์ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งที่อาจารย์กับหลายๆท่านที่รักเราบอกว่าอยากจะให้เราเอาเรื่องเอาเล่าอะไรประมาณต่างๆเนี่ยเราก็เลยบอกว่าขออโหสิกรรมให้ทุกวันนี้เราเดินได้ขนาดนี้ที่ทิ้งไม้ค้ำยันแล้วก็
ตอนนี้พักก๊อตยังอยู่ในนี้ไหม
ผ้าก๊อซออกแล้วค่ะ
ออกแล้วนะ
<laughs> สามวันสามคืน
อืม
สามวันสามคืนเพราะว่าพ่อนี่กลับพะเยาแล้วคือหมดละไม่ได้ละ
อืม อืมอืม
ส่วนลูกคนโตนี่ไปบวช ไปบวชเลยนะคะไปบวชว่าถ้าแม่ไม่ฟื้นก็เขาขอบวชตลอดชีวิต
อืม อืม
ก็วันที่ห้ารู้สึกจะรู้อะไรมาบ้างจากนั้นมาชักกระตุกสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดคืนนี่สิอาจารย์
โอ้
สิบเจ็ดวันสิบเจ็ดคืนนี่หลับไม่ได้เลย
อืม
หลับไม่ได้เลยก็ก็ขอขอบคุณคุณหมอบางท่านที่ไปช่วยคัดยาออกให้ที่เหลือเม็ดหนึ่งยาทำให้เราชักกระตุกคุณหมอบอกนะก็เลยว่าจากนั้นมาก็ มาโชคดีที่สุดที่มาฟังรายการอาจารย์ Jamrat นี่แหละ
อืม
ว่าหยุกยาต่างๆที่เป็นสมุนไพร จากที่ว่าตับเป็นจุดกับต้นนมเป็นจุดเนี่ยสาเหตุเราคิดว่าคงจะเป็นยาแก้ปวดกับยาแก้อักเสบที่เราปวดมาก หมอเคยให้มอร์ฟีนเกินขนาดเคยเห็นภาพหลอนห้องมาหุบตัว ร้องโวยวายลั่นเห็นทีวีล้มมาหาตัวเองบ้างตู้เย็นล้มมาห้องมาหุบตัวเนี่ยคือเห็นภาพหลอนตอนนั้นนะนะตอนที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืมอืม
แล้วก็มาเจอรายการทุกที่ถิ่นไทยของเราที่อาจารย์สอนยาต่างๆก็มาทดลองกับตัวเองเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างไม่ว่าจะเป็นยาแก้อักเสบอะไรเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรหรือฮอร์โมนไข่ตัวเนี้ย
อืม อืม
ที่ทำให้เราได้ มาเป็นรูปร่างแบบนี้จากน้ำหนักแปดสิบกว่าเกือบจะเก้าสิบตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสิบหก
เหลือ
ห้าสิบเจ็ด
โอ้โหประกวดนางสาว
ชุดชุดนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เหรอ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
กลับเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะยี่สิบกว่าปีแล้วดีว่าไม่ให้เขาไปยี่สิบกว่าปีแล้วก็ใส่ด้วยความมั่นใจคือ
อืม
คนที่ตัดมดลูกก่อนวัยที่ไม่มีมดลูกแล้วอะ พอสิ้นเดือนมาค่ะอาจารย์ตอนที่ยังไม่ได้เจอฮอร์โมนไข่ความเจ็บปวดไม่รู้มาจากไหนปวดทุกอย่างที่ปวด
อ๋อ
เป็นเวลาอย่างต่ำสิบสามวัน เดือนนึงจะเป็นสิบสามวัน
อืม
ปัจจุบันนี้มันจะเหลือน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ลดไปเรื่อย
ลดไปเรื่อยๆปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณวันสองวันเดือนนึงจะเป็นครั้ง
ๆแล้วไม้เท้าที่เคยใช้เดี๋ยวนี้โยนทิ้งแล้วเหรอฮะ
ไม่ทิ้งค่ะเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่ข้างบน
ไม่ไม่แต่เราคือเราไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช้
โอ้โห
ไม่ใช้เลยตอนนี้ไม่ใช้เลยค่ะตอนนี้สามารถขับรถไปที่อื่นได้แล้วเดินก็เหมือนอาจารย์เห็นวันนี้เราเราเดินเรายืนได้แล้ว
สุดยอดเลย อืม อืม อืมทีนี้เรามั่นใจเราก็เผยแพร่ให้กับคนในครอบครัวด้วยทราบว่าให้ลูกทานด้วยเหรอ
ให้ลูกทาน พอเราทานดีขึ้นคนที่รักเราที่สุดลูกสามี
อืม
แม่พ่อแต่แม่ไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่แต่พ่อนี่เชื่อตอนนี้พ่อนี่จากเป็นพากินสันสั่น
อืม อืม อืม
สั่นอยู่เฉยๆก็สั่นสั่นแล้วก็มากลางคืนพ่อจะสูบบุหรี่หายใจเสียงหายใจจะดังมากแล้วก็เวลาท่านหลับสักพักหนึ่งท่านจะกระตุก
อืมอืม อ๋อ
กระตุกแล้วก็เตะเตียงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีอาการอย่างนั้นเลยหายเลยค่ะอาจารย์หายเลยเพราะว่าปีนึงจะให้พ่อไปประมาณ
อืมอืม
ขวดน้ำผึ้งเนี่ย
อืม
ตอนแรกให้สองขวดตอนนี้พ่อขอเป็นสี่
อืม
พ่อขอเป็นสี่
ทีนี้ลูกก็เรียนดีขึ้นเหรอฮะหรือไง
ลูกเรียนดีขึ้นลูกคนนี้นะคะที่คลอดเนี่ยเคยชักแปดครั้ง ครั้งล่าสุดจำได้ว่าเขาอยู่ป สาม วันที่ยี่สิบสามตุลาคมไปไปชักในห้อง ฉุกเฉินของโรงพยาบาลด้วยวัดไข้มีสามสิบเจ็ด
อืม
ก็เลยได้บนตรงนั้นว่าขอให้ชักเป็นครั้งสุดท้ายก็เลยโทรหาอาจารย์พัฒน์ อึดอัดอาจารย์พัฒน์ก็บอกเธอลองให้ลูกเธอกินดูสิเผื่ออะไรจะดีขึ้นกับครอบครัวเธอ ตั้งแต่นั้นมาให้ลูกกินจนบัดนี้
อืม
อาการชักลูกไม่มีอีกเลย
โอ้โห
ลูกนะนะไปรับเชื้อขนาดเพื่อนไม่สบายขอโทษเพื่อนอ้วกใส่กระเป๋ากางเกงตัวเองหมด
อืม
รับเชื้อเขามา
อืม
ไม่เกินสามวันได้รับเชื้อเหมือนกันไม่เกินสามวันแต่ไม่มีไข้อาจารย์ไม่มีไข้ไอ
อืม โอ้ อืม
คิว ของลูกตอนที่ยังไม่ได้กินนะ วัด ไอ คิว มีแค่แปดสิบเจ็ด ให้กินปีหนึ่งลองไปวัดดูขึ้นร้อยหนึ่ง
อืม
อีกปีหนึ่งเอาไปวัดร้อยหก
โอ้โห
อีกปีไปวัดตอนนี้มีร้อยสิบ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้ตอนที่ยังไม่ได้กินฮอร์โมนไข่นี่สอบนี่จะได้ที่ท้ายๆเด็กสี่สิบเขาก็จะได้ประมาณสามสิบเก้า สามสิบแปด
อืม
อ่าเดินเทอมที่ผ่านมา ได้ที่สิบสาม
อืม
แล้วก็เทอมที่อุ่นๆร้อนๆเนี่ยได้ที่แปดอยู่ใน top สิบ
โอ้ ดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ซึ่งเราไม่ได้ให้ลูกเราไปเรียนพิเศษที่ไหนเลยเพราะลูกโดนแกล้ง
อืม
โดนแกล้ง
ทีนี้หลังจากคนในครอบครัวดีขึ้นมีโอกาสแนะนำเพื่อนฝูงคนรู้จัก ที่โรคอะไรที่รักษาแล้วดีขึ้นกินแล้วดีขึ้น
กินแล้วดีขึ้นนี่จะมีผู้ป่วยมะเร็งคนหนึ่งชื่อชื่อน้องกุ้ง
มะเร็งก็มีเหรอครับ อืม
ที่อยู่บ้านงอมถ้ำงอมมดปัจจุบันนี้เขามีเบอร์โทรให้นะอาจารย์เบอร์โทรมีเบอร์โทรให้พอดีน้องเข้ามาไม่ได้
อืมอืมอืม ไม่เป็นไร
ตอนนี้น้องแข็งแรงเพราะว่าน้องเนี่ยมาหาตรงนี้นะคะ
อืม
แบบ หมดแล้วอะเขาหมดกำลังใจแล้วหมอเขาบอกว่ากลับไปเถอะคีโมก็ให้แล้วผมก็ร่วงหมดแล้ว
อืม อืมอืม
ก็มาลามาลาหนูบอกว่าหมอบอกว่าให้อยู่อีกสองเดือนนะพูดทั้งน้ำตา
อืม อืม อืม
อ่าพอดีเราบอกเขาตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเราบอกว่าน้องไหนๆน้องก็ไม่รอดแล้ว อ่าน้องเขาเป็นคนสวย ก็ให้ฮอร์โมนไข่เขาไปกินขวดหนึ่งกับชุดดีท็อกสมัยนั้นชุดดีท็อกค่อนข้างแพงหน่อยที่เราสั่งมาให้
อืม อืม
น้องลองทำอย่างพี่ศรีอยู่บอกนะถ้ามีอะไร ดีขึ้นมาให้น้องทำบุญด้วยตัวนี้แหละ
อืม
ขอทำบุญเหมือนพี่ศรีอยู่ทำบุญให้น้องนี่แหละน้องไม่ต้องเอาตังค์ให้พี่สักบาท
อืม อืมอืม
ปรากฏว่าน้องไปกินตอนนี้น้องอ่ะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้น
โอ้โห
ไปตรวจเลือดผ่านหมดผ่านแลบหมดเลยนะว่าไม่มีแล้วเชื้อมะเร็ง
โอ้โห สุดยอด
ขนลุกพูดทีไรขนลุกทุกที
อื ม
น้องเขาผิวพรรณเขาตอนนี้นะเป็นดาราใหม่
อืม
ก็สามีเขาคนเก่านั้นเลิกกันเลยอ่ะพอเห็นเขาแย่แล้วตอนนี้เขาก็มามีชีวิตใหม่กับครอบครัวใหม่เขา
อืม อืม
ตอนนี้มาหาเราไม่ได้ก็คือน้องอยู่บนเขาบนดอยค้าข้าวโพดหลับถึงตีหนึ่งตีสองแข็งแรงมากๆ
สุขภาพดีขึ้น นอกจากมะเร็งแล้วอย่างอื่นที่ประสบการณ์เคยเห็นมีไหมฮะ
อ่ามีผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่ชลบุรีเราไม่เราไม่จะบอกชื่อได้นะคะประมาณสี่คนที่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้น
ครับครับ อืม อืม
แล้วก็มีผู้ป่วย เอช ไอ วี แถวอุตรดิตถ์ก็มีหลายๆคนซึ่งว่าตัวดำแล้วนะคะอาจารย์ตัวดำแล้วก็ผมร่วงอ่ามีคนมานั่งสมมติคนไหนถ้าเขาไปนั่งใกล้ใครอ่ะเขาจะขยับหนีเลย
อืม
ตัวดำผอมมากๆ
อืม
ก็มีชีวิตใหม่ตอนนี้
หลังจากกินแล้วดีขึ้น
หลังจากกินแล้วดีขึ้น
อืม
ดีขึ้นแล้วส่วนมากสิจะไปสอนเขาถึงบ้าน
อืม
ค่ะกับมีคุณพี่พนอคงกล้าเนี่ยที่มาล้างถ้วยให้เราเนี่ยอันนี้ก็โดนออกจากงานไปแล้วสามปี
อืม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  อืม
เขาโดนขูดมดลูกคือคนวัยทองอะค่ะ
อืม
สติสตังอะไรมันไม่ค่อยจะเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยก็ไปสอนเขาทำในบ้านเขาก็แข็งแรงก็มาช่วยเราเหมือนอาจารย์เห็นหน้าตาเขาก็ผ่องใสขึ้นมามาจากนครสวรรค์นะคะ
อืม อืม อืม
เป็นครอบครัวพัดถิ่นเหมือนกัน
การทำฮอร์โมนไข่ยากไหมทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ไม่ยากเลยค่ะสี่อย่างเท่านั้น
สี่อย่าง
สี่อย่างอุปกรณ์ก็คือมีเครื่องปั่นตัวหนึ่ง
เครื่องปั่นไข่ไก่
มีเครื่องปั่นไข่ไก่หนึ่งโล
หนึ่งโลน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งหนึ่งขวด
น้ำผึ้งหนึ่งขวด
นะแล้วก็ยาคูหนึ่งขวด
ยาคูหนึ่งขวด
แป้งข้าวหมากเศษหนึ่งส่วนสี่เม็ด
หนึ่งในสี่
หนึ่งในสี่
เอามาบดผสมปั่นรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปหมักไว้
เอาไปใส่ในหมักไว้ในกระติก
ใน ในกระติก
แล้วก็คน
เช้าคนเย็น
เช้าเย็นคนไปทางทิศเดียวกัน
ถ้าตามเข็มนาฬิกาก็ตามทวนก็ทวน
เช้าเย็น ตะ ค่ะทวนก็ทวนทางไหนทางนั้น
หนึ่ง กี่เดือน
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือนถ้าหน้าร้อนนี่ประมาณถ้า
อืม
คนไหนรีบเนี่ย
อืม
ประมาณสามอาทิตย์ก็ทานได้แล้ว
อันนี้คือการทำฮอร์โมนไข่ในการดูแลสุขภาพถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณศรีอยู่ให้ฮะเราจะมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ประสานงานติดต่อวันนี้ขอบคุณคุณศรีอยู่ไว้เป็นอย่างสูงเป็นตัวอย่างบางตอนที่จริงมีอีกหลายโรคที่สามารถรักษาได้
หลายโรคมากๆหลายโรคมาก
คือพูดง่ายๆว่าถ้าร่างกายแข็งแรง นะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็ไม่สามารถมาเบียดเบียนเราได้คือภูมิต้านทานดี
โอ้แต่ก่อนนั้นเขาฉีดยาฆ่าหญ้าตรงไหนหรือเขาสูบบุหรี่ตรงไหนเขาจุดธูปตรงไหนอะสียูจะผ่านไม่ได้เลย
เออ
พอผ่านปุ๊บจะแสบคอเล็บเป็นสีม่วงหมด
โอ้โห
เป็นผื่นขึ้นเต็มตัวใครๆก็ว่าเอด
ตอนนี้ไม่มีเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีภูมิต้านทานสูงแต่ก่อนสียูไปที่ไหนจะใส่แมสตลอด
อืม
ไปโรงพยาบาลหมอจะรู้เลยพอไปปุ๊บเขาจะเอายื่นให้เลยเพราะเป็นคนภูมิคุ้มกันแย่แล้วเลือด
ท่านผู้ชมดูเอาเองนะครับ
ค่ะ
ว่าสง่าราศีหน้าตาเป็นยังไงจากภาพที่เห็นจากอดีตที่ผ่านมาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานแทบเอาชีวิตไม่รอด
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณศรีอยู่ไว้เป็นอย่างสูง
มีวันคืนที่ดีร่วมกัน
ไป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวฉัน
ใจมีความผูกพันเข้าใจ ผิดยังไง หากใจเรารักกัน ในยามมีผู้คนรอบกาย เธอคนเดียวคือคนสำคัญ อยู่เคียงกัน สุขในใจเหลือเกิน